ครับกินให้มันดีๆได้ไหม ฮะ หลานยายกินให้มันดีๆได้ไหมลูก จับนมเข้าปากดีๆครับทำดีๆครับผมจับขวดนมดีๆครับผม ไม่ต้องมา เคี้ยวจุกเล่นไล่กัดยายทั้งวัน ไม่ได้แล้วนะ ฮะ ฮะลูก โอ้ ยิ้ม ยิ้มแฉ่ง เมื่อกี้หิวเหรอลูกอ่ะแล้ว ก็ยายเห็นเพิ่งกินมะม่วงไปอ่ะลูก ฮะ ยายก็ยังไม่ให้กินนมนี่กินอีกแล้วแต่ทำไมหนูดูผอมๆจังลูก ก็มาเอากิโลมาชั่งแล้วนะกินก็น้อยเนี่ย ฮะ ฮะลูก โอ้โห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  โอ้โหเอ้กล้องยายเป็นไงนะโอ้โหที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 โอ้โห ยิ่งรู้ว่าถ่ายวิดีโอยิ่งดีดใหญ่ Ozone ครับ ใครวะ เคี้ยวจุกเล่นใช่ไหม เคี้ยวจุกเล่นใช่ไหมเอาออกเลยถ้าเคี้ยวจุกเล่นอ่ะเหลืออีกกระติดหนึ่งก็กินให้มันหมดหมดกี่ออนเนี่ยไม่ติดหนึ่งใส่เหลือหลายออนเนี่ย เอาออกมาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกินใหม่ เอาออกมาก่อนเลย นี่ อ้าวดูต่อบอกให้เอาออกกันดูต่อจับขวดดีๆที่เคี้ยวจุกเล่นอยู่นั่นน่ะ เร็วๆจับดีๆ จับขวดกินดีๆครับยายบอกไง นี่ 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 มันจะดื้อลูกนี้ เอ๊ะมันจะดื้อลูกนะลูกดื้อไหม ดื้อไหม ฮะดื้อไหมลูกดื้อไหม โอ้ยยายบอกให้จับกินดีๆเคี้ยวจุกเล่นจังเลย